แสงอรุณยามเช้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้จอยกับพี่แฟรงค์มาเปิดคลิปในรถนะคะกำลังจะออกไปซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็ไปซื้อผักซื้ออะไรวันนี้จะทำลาบหมู ลาบน้ำตกหมูนะคะ ทุกคนไปรอชิมด้วยกันนะคะ
Skal vi ha 600 garderobeskap?
600? Vent litt, jeg setter meg nå ned et år.
อากาศดีมากเลยทุกคนแต่หนาว
Jeg må filme motorsykkel.
ดูมาฟุตได้หรอดูขนาดหนาวๆแล้วเนี่ยทุกคนดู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 ขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
Harley.
นะโอ้
Harley Davidson.
อากาศดีมาก แต่หนาวติดลบ 12 องศาค่ะวันนี้ ใช่ไหมป๊าป๊า <laughs> ได้ใส่แว่นกันแดดแล้วทุกคน ใส่แว่นกันแดดแล้วค่ะ อากาศดีจังเลย โอ้ยชอบจังเลยพระอาทิตย์ส่องเนี่ย แต่อย่างที่บอกเริ่มเบื่อหิมะและหิมะเยอะเกิน ใกล้ถึงบ้านแล้วไปทำกับข้าวกินกันนะคะ วันนี้จะมาทำ น้ำตกหมูย่าง แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน อันนี้เนื้อมันจะมีติดกระดูกนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทอดให้พี่แฟรงค์ แล้วเราก็จะมาหั่นเสร็จแล้วก็ไปรวนอีกรอบนึงนะคะ ใส่ผงรสดีนะคะ ให้เขานัวๆนิดนึงนะคะ นี่รวนเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว ไปทำลาบกันแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน หอม ใส่พริกนิดเดียวนะคะ เพราะว่าพี่แปงกินด้วย พี่แปงกับน้องโซเฟียกินด้วยนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ ข้าวคั่วค่ะ น้ำมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะทุกคน แล้วจะเติมไอ้นี่ลงไปนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้านิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ไม่เผ็ด สีสันอาจจะไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำให้ฝรั่งสองคนกินด้วย หอมข้าวคั่ว มีไก่ทอดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ข้าวเหนียว ไปเอาแก้วมาไปแก้วหนูมีเปล่า
อือฮึ
มาจ้ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ
Mm.
หนูนอนทั้งวันเลยเหรอโซเฟีย
Mm.
Sover hela dagen.
Ja.
Här är köttben. Köttben. อืม อ้าวไม่กินอันนี้เหรอ
Pet.
ไหนเอาหน้าไปเก็บเพชร
Det er chili.
อืม